ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเกิดว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ารถบัสจะเป็นยังไง รถบัสจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าจะไปมานาลีอ่ะอีกประมาณ 220 กิโล ดูรสชาติน้ำใสมากเลย ยังกับบะหมี่น้ำใสบ้านเรา โอ้โหนี่แบบรู้สึกสดชื่นมากเลย ผมว่าอากาศที่นี่น่าจะแบบอากาศ สวัสดีเลห์ลาดักวันที่ 6 ของ TheFastBhai ครับผม ทุกคนครับวันนี้เราจะเดินทางกันต่อไปที่นุบลาวาลีซึ่งเป็นที่แบบเป็นที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังมาก และก็สวยมากเลยเป็นทะเลสองสีเป็นทะเลที่ใหญ่มากเลย เป็นทะเลสาบบนยอดเขาหิมาลัยอ่ะ คือถ้าผม explain ไปผมอาจจะบรรยายแบบความสวยงามไม่ถึงที่สุดอ่ะผมอยากจะพาคนไปดู แต่ทุกคนการที่เราจะมาเที่ยวลัดดาห์เนี่ยเราต้องมีใบอนุญาตก่อน เราต้องขอใบอนุญาตก่อน เพื่อที่จะเข้าไปในที่แห่งนั้นที่แห่งนั้นที่แห่งนั้น จึงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตไปทำใบอนุญาตก่อน แล้วไปดูกันว่าทำใบอนุญาตต้องทำยังไงทุกคน คือมันต้องเสียเงินแหละประมาณ 700-800 รูแต่ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่ให้คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเหมือนพี่ที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้คุณอ่ะไปที่ DC Office มันจะอยู่ใกล้กับ New Bus Stand เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงทุกคน นี่นี่นี่ทุกคนเพื่อนผมมาจากไทยแล้วเขาพาขนมหนึ่ง ขนมมาจากไทยด้วย แล้วมันแปลกมากเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนี่ทุกคน อันนี้คือเอาหันหลังดีกว่า อันนี้คือขนมจากไทยนะเดี๋ยวเนี่ยมันป่องเลยอ่ะ มันป่องเลยคือมันมาที่อากาศแบบนี้แล้วมันป่อง คนดู แล้วห่อเนี่ยคือแตกเลยอ่ะ คือแตกเลยอ่ะ เนี่ย มันแตกหมดเลยอ่ะถือถ้าเกิดว่าจะเอาขนมอะไรมาจากที่โน่นนะแบบแนะนำว่าให้ โหถ้าเจาะรูมันจะพังมะเนี่ย แต่ว่ามันคือถ้าเกิดว่าเราพาขนมอะไรมาจากไทยเนี่ยมันจะแตกหมดเลย ใช่แรงดันอากาศมันแรงเกินนะใช่เนี่ยมันแตกหมดเลยพี่ลินา แล้วมันก็เราก็ต้องกินให้หมดภายในวันนี้เลยดิใช่ แตกหมดเลยว่ะ อันนี้คืออะไรนะ ซีกระบับอะตัวลอง อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือ
อันนี้
ธรรมดา
กระบับธรรมดาเนี่ยโหเขาเอามาให้จากไทยอ่ะพี่เออจะกันแล้วมั้งครับผม
อะไรครับเดี๋ยวเรากันว่า
ฮัลโหล เดี๋ยวเราจะได้เห็นเขาในคลิปต่อๆไปทุกคน เฮ้ยเขาชื่ออะไรนะไปบอกชื่อหน่อยนี่อะไรนะเห็นบอกว่าชื่อ ไม่ใช่โดเรมอนโนบิตะเหรอ เฮ้ยเห็นบางใครบางคนเรียกโนบิตะไม่ใช่เหรอ ขอบคุณมากก็แบบ เฮ้ยมันหอมมากเลย แม่ทำมาให้หรือว่าไง
แม่ทำให้ครับ
โอ้อย่าซากินเหล้ามากๆครับแม่โอกาชาอ๋ออันนี้คือชิมของจริงไง
เออแต่ทุกครั้งเวลาเขาชิมอ่ะหนึ่งช้อนเต็มๆเลยอะ
เฮ้ยอร่อยว่ะเนื้ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวกุดบันครับ
เนื้ออร่อยมากเลยอร่อย
เนื้อกุรบันไง
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยพี่ลองกินดู อร่อยว่ะ
ผมว่ากินกับโรตีดีกว่า
จริง อร่อยเนอะ
ถ้าอะไรวะเนี่ยคืออะไร
มันเป็น มันเป็นเหมือนไก่เอออร่อยสุดเด็ดว่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินออกมาแล้วนะ จากที่พักเราก็ประมาณ 800 เมตร แต่อากาศมันร้อนมากเลยอะที่นี่ ไม่ใช่อากาศร้อนคืออากาศมันหนาว แต่ว่าแดดมันแรง รู้ปะผมอยู่ลักเนาบำรุงผิวมาเป็นปีอะแต่มาโดนแดด2 นาทีเนี่ยดำหมดเลยทุกคน ผมว่าผมน่าจะมาถึงแล้วนะ อันนี้เป็น DC Office จำไหม DC ไม่ใช่ Marvel DC Office เฮ้ย DC Office เนี่ย Permit เนี่ย Permit เนี่ยกาย
โอ้เดี๋ยว
ऊपर में नहीं
हाँ हाँ हाँ।
ทุกคนก็บอกว่าเข้าไปข้างบนเนี่ย นี่ อันนี้คือเข้ามา permission คือการเดินทางในเลเนี่ยเป็นพื้นที่ห่วงเขาเรียกอะไรเขตทหารเขตจำกัดพื้นที่อ่ะมันก็เลยเวลาเราจะไปไหนอ่ะเราก็ต้องมีใบอนุญาตใบ permit เพื่อที่จะผ่านพื้นที่นั้นๆ ไม่งั้นคุณก็ไม่สามารถไปเที่ยวไหนได้ คุณสามารถทำได้ทุกที่แหละ ข้างนอกเขาบอกว่าประมาณ1,000หรือว่า1,500แต่ข้างในเนี้ยประมาณ 750 รูปี เดี๋ยวไปดูก่อนว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่ เข้าไปดู yak horn เฮ้ย มีอันนี้ด้วย yak horn โอ้ย เข้าไปดูนะ Permit กันนี่ admit section permit permit กัน permit เลยนะอี permit เลยนะ permit
हाँ, बाहर।
बाहर
बाहर वहाँ एक रूम है ना।
That side.
हाँ।
ठीक है ठीकอ๋อไม่ใช่เข้ามาตรงนี้นะต้องไปฝั่งโน้นตรงนี้แน่เลยอ๋อคือมันต้องมาออฟฟิศข้างหน้านะไม่ใช่ออฟฟิศข้างในอันนี้ไม่ใช่ไปดู Display session. Excuse me, how can I get permit? This side. Okay. Excuse me, how can I get permit from here?
For how many people?
Oh, for six people.
For six people. Oh, yeah. You can
Or seven.
For seven people. Okay, you can go to travel agency.
We cannot get from here?
No.
Oh, but this guy from the hostel told me to come here. The hostel. เมื่อกี้เราเข้าไปเนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้ไปทำกับร้านเอเจนซี่ข้างนอก เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำที่นี่7คนอ่ะมันจะใช้เวลานาน แล้วตั้งใจมาทำที่นี่แต่เขาบอกว่าข้างนอกอ่ะทำได้เหมือนกันราคาก็เท่ากัน 700 รูปีเดี๋ยวไปดูกันข้างนอกว่าเป็นไง จริงๆ ผมอยากให้เขาทำข้างในให้เสร็จนะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำข้างในนั่นอ่ะจะใช้เวลานานหน่อยเนี่ยอีกนิดนึงก็จะมาเจอร้านทำใบอนุญาตเหมือนกันทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู We for one person เอกลูก 600 รูปีนะ 600 รูปีอ๋อราคาเท่ากับข้างในนู้นเลยตะกี้อย่างกี้เขาก็บอกว่า600เหมือนกันทุกคน อันนี้เป็นร้านพี่แก Air Ticket Domestic and International มันจะอยู่ใกล้กับเป็นวงเวียนบนวงแยกอะไรเงี้ย Ladakh Travel and Destination อันนี้เป็นป้ายร้านข้างๆ ถ้าเกิดว่าคุณปักหมุดมาคุณอาจจะมาที่นี่ก็ได้ครับผม แล้ว Ladakh Travel แล้วก็มาที่ตรงนี้ เป็นร้านโอเคอยู่นะ เขาบอกว่า 600 เท่ากับออฟฟิศข้างในเลยอ่ะเขาบอกว่า 7 คนประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนคนตะกี้มันร้อนมากเลย เดี๋ยวขอโดบน้ำเกลือแร่นิดนึง ผมว่ามันแดดมันส่องแรงอ่ะตะกี้ใช้เวลาทำประมาณแค่ 15 นาทีเองมั้งก็คือได้ใบนี่เลยทุกคนใบ permit เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบ permit มีอะไรบ้าง ใช้เวลาทำแค่ 18 นาทีเองนะ ผมแนะนำนะ ไม่จำเป็นต้องไปถึง DC ให้ไปแค่แบบเอเจนซี่อะไรนี้สักที่หนึ่งอะแค่เขาก็ทำเป็นราคาเดียวกับที่ DC ที่ออฟฟิศเขาทำอะที่ของรัฐเขาทำอะมันเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คือมันจะมีเป็นซองอันเนี้ยเขาจะให้ซองมา Ladakh My Trip ผมทำมาจากที่ร้านนี้ตะเกียทุกคน แล้วก็เขาก็จะให้เป็น Office of the CEO Ladakh เลยเนี่ยมันก็จะให้เป็นข้อมูลอะไรต่างๆ เนี่ย เป็นวันเที่ยวอะไรเงี้ย แต่ข้อมูลข้างหลังก็คือเป็นข้อมูลส่วนตัว ผมไม่เป็นข้อมูลของเพื่อนผมข้อมูลส่วนตัว แต่หน้าหลักๆของใบ permit อ่ะมันจะเป็นใบประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าที่ไหนถามว่าขอดูใบ permit หน่อยเราก็จะให้ดู อันเนี้ยมันเป็นใบก๊อปปี้และอีกใบหนึ่งก็คือเป็นใบตัวจริง เขาจะให้มา2ใบเลยทุกคน มันง่ายมากเลยนะสำหรับการขอใบ permit ก็คือเราก็ทำตามกฎเขาแบบขอใบ permit แล้วก็ออกไปเที่ยวตามที่โน่นที่นี่ที่นั่นทุกคนมันไม่ได้ยาก ตอนแรกผมคิดว่าทำใบ permit อ่ะมันจะยากแบบต้องไปนั่งกรอกข้อมูลอะไรนู่นนี่นั่น แต่จริงๆก็คือแค่เอาพาสปอร์ตกับวีซ่าไปให้เขาแค่ 10 นาที 15 นาที 7 คนอ่ะผมมี 7 คนก็ได้เลยภายใน 15 นาทีเขาก็ก๊อปปี้ซีร็อกให้อะไรเรียบร้อยทุกคนง่ายมากง่ายจริง ๆ อันนี้ง่าย ทุกคนตอนนี้เราได้ใบ permit แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็คือเราต้องไปซื้อตั๋วรถบัส ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเหมารถอ่ะมันจะแพงมากเลย แต่ผมขอเลือกเป็นการที่จะซื้อตั๋วรถบัสดีกว่า มันแค่ประมาณไม่กี่ร้อยเองทุกคนเดี๋ยวไปเช็คดูกันว่ามันจะเท่าไหร่ นี่คือถ้าเกิดว่าคุณมาที่สถานีรถบัสคุณจะเจอแบบนี้ ก็คือจะมีรถบัสแล้วก็รถแท็กซี่อะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้คือ New Bus Station จะเข้ามาปุ๊บจะเจอศูนย์เอเทลเฮ้ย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 ไม่ธรรมดาพี่แก Nice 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 bro. สลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุม ไปออฟฟิศกัน ออฟฟิศรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้เอง เนี่ย ออฟฟิศที่การซื้อตั๋วอะไรเงี้ย Ladakh Bus Operators นี่อันนี้ที่ซื้อตั๋ว แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้น่าจะไปแค่บัส local เดี๋ยวเราไปซื้อฝั่งนู้นกันทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะ อ๋อ นี่ไง भैया बैंकॉक जाना है, टिकट ले लो, ticket.
कितना?
Seven, seven.
Seven आदमी।
Seven person. Seven.
Seven person.
हाँ, seven person. एक पर्सन कितने?
हाँ?
एक पर्सन?
एक पर्सन 350।
350, ठीक है। Tomorrow 7 AM. คนตอนนี้ผมได้ตั๋วมาแล้วนะ ผมได้ตั๋วที่จะไปแปงกองมาแล้ว ซึ่งคนละ 350 รูปี ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 160 170 บาท ซึ่งระยะทางห่างไปประมาณ 200 กิโลเมตรทุกคน 200 กว่ากิโลเมตรอะ เราต้องนั่งบัสกันอะ นั่งตะลุยกันไป อันนี้เป็นตั๋วที่ผมจะไปกันทุกคน ดิซิโก้ลาดัก เป็นรถบัสของรัฐนี่แหละ มันก็เลยถูกนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราเหมารถอ่ะ มันอาจจะต้องเสียประมาณ 4-5 พันทุกคน แต่ทริปนี้แบบทริป student ไง ทริปประหยัด เราก็เลยต้องเซฟงบให้ได้มากที่สุด เซฟเท่าที่จะเซฟได้ทุกคน โอเค งั้นถ้าเราได้ตั๋วแล้วได้นี่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเดินทางกันดีกว่าทุกคน ไปแปงกอง เป็นมหาสมุทร เป็นแม่น้ำที่แบบโคตรจะเฟี้ยว ผมไม่อยากสปอยทุกคน ถ้าเกิดว่าใครได้ดู Three Idiots เป็นหนังดังของอินเดีย หนังดังตลอดกาลอ่ะ ถ้าใครรู้จักอามิร คานเนี่ย จะรู้จักหนังนี้ทุกคนดี จะรู้จักดี โอ๊ยมันหายใจไม่ทันว่ะ ถ้าเดินเร็วอ่ะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ อุ้ยเชี่ยบัสมา เฮ้ยรถบัสมา
कहाँ देश कहाँ?
कहाँ देश?
हाँ।
हम
Country, country.
Thailand से, थाईलैंड से। पता है आपको? आपको पता है थाईलैंड?
Thailand.
हाँ, थाईलैंड जी।
Thailand.
Thailand. Yes.
धन्यवाद, शुक्रिया। โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนถึงวินาทีนี้ทุกคน ผมเดินข้ามถนนอยู่ เฮ้ยรถโน้นก็มา ไว้เจอกันใหม่ ตอนที่ไปลาดัก เอ้ย ตอนที่ไปแปงกอง Good morning เลห์ลาดักวันที่ 7 ทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเดินทางกันต่อ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ใบอนุญาตในการเดินทางแล้ว ใบ permit ในเลห์ลาดัก ซึ่งเลห์ลาดักเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาโดยไม่มีใบอนุญาตเนี่ยหมายถึงคุณมาเลห์ได้แหละ แต่ว่าถ้าคุณจะออกไปเดินทางไปเที่ยวตามที่ต่างๆ คุณจะต้องมีใบอนุญาตนั่นก็คือใบ permit ที่เราทำเมื่อคลิปก่อนหน้าเนี่ยครับ แล้ววันนี้เราจะออกเดินทางไปที่สุดเฟี้ยวของลาดักทุกคน คือถ้าเกิดว่าใครได้ดูแผนที่อะ ลาดักเนี่ยมันจะเป็นสุดเหนือสุดของอินเดียใช่ แล้วก็บนสุดอ่ะจะเป็นประเทศจีนแล้วทุกคน แล้วปังกอง Lake เนี่ยรู้ป่ะ มันอยู่แค่ในอินเดียแค่ 30% เอง อีก 70% ก็คือเป็นของจีนทุกคน ถ้าเกิดว่า เราอยู่ประเทศจีนเราอาจจะได้ไปเยี่ยมฝั่งโน้นอะแต่นี่ผมอยู่ในอินเดียผมจะไปเยี่ยมฝั่งนี้ ผมจะไปดูปังกองเล็กทุกคน แล้วก็ยังมีอีกหนึ่ง story สำคัญทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับหนังบอลิวูดหนังอินเดียทุกคน Three Idiots 3เจ้าตัวปัญหาทุกคนไม่มีใครไม่รู้จัก Three Idiots หนังเรื่องเนี้ยเขาเอาไปถ่ายทำเขาไปทำการถ่ายทำที่แบบที่ปังกองเล็กด้วย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูดีกว่า Three Idiots เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยดีกว่าเนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้เวลารถบัสจะออกแล้วใช่ตอนนี้ 7:20ผมมา ตอนนี้ผมมาไม่ late วันนี้ฮัมดุลิลละผมมาตรงเวลา นี่เราอยู่ที่สถานีรถบัสแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณ 10 นาทีเลยมั้ง อีกประมาณ 10 นาทีรถบัสก็จะออกแล้ว อันนี้เป็นรถบัสที่ผมจองไว้นะ JNK รู้สึกหายใจไม่ออกแล้ว เฮ้ยผมเลขนั่ง 18ว่ะ ผมนั่งข้าง ผมนั่งใกล้ใครเนี่ย นั่งใกล้ใบนี้ปะ
นี่ boarding pass
<laughs> หรอบูลลี่หรอ
นี่ boarding pass boarding pass
อันนี้มัน
36J
คนละเรื่องกันใบ
เนี่ย boarding pass
หรอไปเลยไปเลยขึ้นรถบัสก่อนขึ้นไปรีวิวรถบัสเดี๋ยวคน อันนี้รถบัสเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวว่าเป็นไง นี่เราขึ้นกันแล้วครับผม ไม่หายใจไม่ทันวะ ไม่น่าเชื่อนะรถบัสนี้ก็คือต้องจองตั๋วล่วงหน้าก่อน จริงๆผมคิดว่าแค่มาขึ้นแล้วก็ซื้อตั๋วได้เลยเฮ้ยหุยข้างหลังก็คนเต็มแล้ววะ เฮ้ยอุ้มสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่คนไทยอะสวัสดีครับ มานานยัง
นี่ Cambodia มาสัก 20 นาทีละ
เฮ้ยกัมพูเดียเดลีใช่ชื่ออะไรครับฮะ
ดาต้า
ดาต้าอุ้ยข้อมูลเลยเหรอ เฮ้ยทำไมจองเมื่อวันจองเลขที่นั่งตอนกี่โมงอะจองตั๋วเนี่ย
ประมาณเที่ยงบ่ายประมาณบ่ายโมงอ่ะ
โอ้ผมจองเที่ยวไหนวะทำไมได้สามปลายไปเลย
จองหลายคนหรือเปล่า
อ๋อเหรอ เฮ้ยทุกคนเราเจอคนเพื่อนร่วมทางด้วยเป็นคนต่างชาติ Hi bro.
Dhanyabad.
Where you from?
I'm from United States.
Huh? United States.
United States.
United States.
Yes, brother.
So you come here for traveling?
I come here for hiking and to learn Buddhism.
Hiking. Or to learn Buddhism?
Yes, sir.
Your name?
My name Ohad.
Ohad. Oh,
Nice to meet you, brother.
nice to meet you too, bro.
This is a banana.
You like banana?
I do like banana.
Yeah, you do like that's why.
It has potassium, one of the fewest items in nature that contains potassium.
I Oh, it's a lot of benefits, right?
A lot of benefits.
Yeah, I saw you eat banana. It's very nice.
Thank you.
Yeah, it's a good. Thank you, bro.
คนฝรั่งชอบกินกล้วยนะ <laughs> ชอบกินกล้วยว่าฟิน
ชอบครับ แต่ผมไม่ใช่ฝรั่งนะ
ตอนนี้เวลาประมาณ7:35แล้วนะรถออกทุกคน แล้วทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะถึงปลายทางกันตอนกี่โมง ไปถึงปังกองเล็กอะระยะทางประมาณ100กว่ากิโลอะจะไปด้วยรถบัสของรัฐบาลเนี่ยรถบัสของรัฐเนี่ยจะถึงกี่โมง คนระหว่างทางคือก็ต้องจ่ายใบ permit ด้วยนะ รู้สึกว่าไม่รู้ด่านตรงไหนด้วย แต่ว่า ระหว่างทางนี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าตรงไหน เดี๋ยวให้ดูวิว คือพอเราผ่านตรงนี้ปุ๊บใช่เราก็ต้องให้เหมือนให้ใบ permit เขาใบหนึ่งอะจากที่เราซีร็อกมาหลายใบ ทุกคนผมไม่รู้ว่าตรงนี้คือที่ไหนนะ แต่มันคือระหว่างทางที่แบบโคตรสวยมากเลย เดี๋ยวดูวิวนะ มันอยู่ที่ 50 you are and at 1,650 ฟุตนะเนี่ยตรงนี้ นี่ ตรงนี้มันเป็นวิวที่แบบอลังการมากเลยตะกี้เขาลงมาจากบนเขานั่นนะปุ๊บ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 เขาสไลด์ขับรถลงมา ไม่ได้สไลด์ขับรถลงมาแล้วก็แบบเฟี้ยวมากเลย อากาศดีทุกคนงั้นผมเริ่มเย็นแล้วว่ะผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว นี่บัตรนี้ JKSRTC เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแหละยังเหลืออีกหลายชั่วโมงอะตอนนี้มัน 11ใช่ น่าจะเหลืออีกไกลอยู่ มันเป็น military police ด้วย ข้างๆนี้เป็นตำรวจ น้องหมาเย็นปะเนี่ย ดูหมาที่นี่ ขนยาวนะ ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันหนาวนะทุกคน แต่พอแบบเขาขับมาเรื่อยๆอะอากาศมันหนาวเฉยเลย เนี่ยผมก็เลยต้องใส่แจ็คเก็ต ถ้าเกิดว่าไม่ใส่แจ็คเก็ตนี่คืออยู่ไม่ได้นะ หนาวมากเลย ดูน้ำตก น้ำตกที่นี่แรง นี่บรรยากาศสะพานน้ำทุกคน เนี่ยคือรถถ้าไป ปังกองอ่ะ จะต้องผ่านทางนี้หมดเลย เนี่ยดูพี่ไบค์เขา biker biker น่าฮัลโหล เท่ว่ะโหย มีโบกรถด้วย แต่ทุกคนผมว่ารอบหน้าถ้าผมไปนุบล่าเนี่ย พรุ่งนี้หลังจากพรุ่งนี้ผมว่าผมน่าจะไม่นั่งบัสแล้วอ่ะผมเมารถอ่ะเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีเลย นี่นั่งไม่ได้100กว่ากิโลแล้วเหลืออีก100กิโล มันแบบหมดสภาพแล้วอ่ะ อยากขับไบค์ดีกว่าสูดบรรยากาศดีๆ ทุกคนครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึง ปังกองเล็กแล้วครับผม แต่ตอนนี้สภาพนี่คือย่ำแย่มากเลยไม่ไหวแล้ว ผมเมารถตลอดทางเลยวะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันวิวไหมว่าเป็นไงว้าว หุย มาถึงนี่แล้ว ฮัมดีละ หุยในที่สุดเราก็มาถึงปังกองเล็กแล้ว ทุกคนครับหลังจากที่ผมเดินมาเรื่อยๆนะตรงนี้ลมมันแรงมากเลยนะผมมาเจอที่พักที่หนึ่งที่แบบราคาไม่แรงอ่ะราคามันถูกอยู่แต่ก็ตอนแรกผมจะต่อ1,000อ่ะเขาไม่ให้ ผมก็เลยต่อได้มากสุดก็แค่ 1,400 ป้าเขาแบบ เขาอาจจะดื้อ <laughs> ป้าเขาราคาตึงนิดหน่อยแต่ว่าโอเคแหละราคาที่นี่ก็คือดิเชน คังซาร์ โฮมสเตย์ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลกับรถบัสนะถ้าเกิดว่า เรามากับด้วยกับรถบัสเราจะเดินมาตรงนี้นิดเดียวเราก็มาถึงนี่ ผมหายใจไม่ค่อยทันนะจริงๆเนี่ยเราก็จะมาเจอนี้มันอยู่ไม่ใกล้กับแม่น้ำเลยนะไม่อยู่ไม่ใกล้กับแบงกองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องข้างในกันนะว่ามันเป็นยังไงแบบ ที่เนี่ยคือบรรยากาศดีนะดูบรรยากาศข้างหน้านะเป็นสไตล์แบบทรงทิเบตนิดนึงอันนี้เพื่อนเรามาแล้วนะเพื่อนผมขนกระเป๋ามาให้แล้วทุกคน นี่ นี่นี่ นี่เป็นห้องของเขานะ ทุกคนดูบรรยากาศนะข้างในคืออุ่นนะข้างบนเขาทำเป็นหลังคาด้วยกับปูน แล้วก็ รองด้วยกับไม้แล้วก็ไม้ท่อนเนี่ยคือตอนแรกเป็นไม้ท่อนใหญ่ก่อนวาง แล้วก็เป็นไม้เขาเรียกดานอัดอ่ะแล้วก็เป็นปูนข้างบนอันนี้เหมือนที่มัสยิดที่เราไปมา EP ก่อนอ่ะ หุย หุยทำอะไรกันอยู่เนี่ยเฮ้ยขอรีวิวห้องนึง
ทำไมเยอะจังเลยคน
เฮ้ยทำไมอ๋อเรา เนี่ยเราเช่ากันหลายห้องเลยแต่ว่าเรามานั่งเขาเรียกอะไร มานั่ง meeting กันตรงนี้มานั่งชุมนุมกันนะ เฮ้ยอันนี้คือทำอันนี้คือไม่อันนี้คือทำอะไรก่อนเนี่ยอันนี้คือ
ก็โดนมีแผล
อ๋อก็คืออุบัติเหตุอุบัติเหตุเหรออ๋อ
ขาดออกซิเจนไงเลยแผลไม่โดน
ก็คือ ให้แผลโดนลมอะไรเงี้ยออกซิเจนมันจะหายไวใช่ไหม
ออกซิเจนจากบนภูเขาอย่าถ่าย
โอ้
เล็บยังไม่ตัด
<laughs> นิ้วเท้ายังไม่ตัดแน่เลยเฮ้ยแบบมาผมเข้าแบบนี้ทุกคนอันนี้เป็นห้องน้ำนะ หุยห้องน้ำอย่างเฟี้ยวอ่ะมันใหม่เอี่ยมเลยนะกระจกก็แบบใสกิ้งเลยอ่ะ แล้วข้างนอกก็คือหุยวิวหลักล้าน ว้าวข้างนอกคือวิวหลักล้านวิวแม่น้ำ แปงกอง ดูข้างนอกเดี๋ยวเราจะออกไปโรมข้างนอกกันนะเดี๋ยวสักพักทุกคน อุ้ยปิดมันหนาวอ่ะผมว่ามันหนาว เนี่ย ชักโครกอะไรคือดีทุกคนที่นี่โอเคเลยคือถ้าถามผมอะเรทราคาเนี่ย1ห้อง 1,400 รูปีก็ประมาณ600กว่าบาททุกคน1ห้อง600กว่าบาทในบรรยากาศวิวหลักล้านริมแม่น้ำป่ากองอันเนี้ย ทุกคนมันคือมันไม่แย่เลยนะมันดีมากเลยนะห้องก็คือเย็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนมันมีอาหารเช้าแล้วก็อาหารค่ำให้ด้วยเนี่ยเรามาถึงตอนเที่ยงใช่ตอนค่ำเนี่ยเขาจะมีอาหารให้แล้วก็ตอนเช้าเขาจะมีเบรคฟาสต์ให้เราสามารถที่จะกินกับเขาเลยแล้วเขาก็จะมีกาแฟเนี่ยนู่นนี่นั่น unlimited ให้เราที่แบบคอยเสิร์ฟอยู่เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันดีกว่าผมว่าถ้าคุณมาแปงกองเนี่ยคุณมีตัวเลือกหลายที่เลยแหละจริงๆที่พักมันมีเยอะแหละแต่ผมขอแนะนำที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยมันราคาไม่ได้แรงมากจริงๆอ่ะเขาจะคิดคนละ 1,000 รูปีทุกคนแต่ว่าผมก็ต่อราคากับเพื่อนพยายามต่อแล้วต่อแล้วต่ออีกจนแบบเขาได้ราคา rate นักศึกษาเพราะว่าเรางบเรามีจำกัดไงเราก็เลยแบบเลือก rate นี้ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องครัวกันทุกคนมันจะมีห้องครัวด้วยเฮ้ยทุกคนอันนี้คือห้องครัวครับผม อุ้ยเป็นห้องอาหารเนี่ยถ้าเกิดว่า มื้อเช้าหรือว่ามื้อค่ำเนี่ยเราสามารถมากินที่นี่ได้เลยเขาจะจัดเตรียมไว้ให้ ดูหลังคาก็เหมือนแบบตะเกีย เขาจะมีที่นั่งให้ เป็นทรงเหมือนประเทศอัฟกันเลยผมเคยดูใน คลิปของเพื่อนผมคนอัฟกันนะเขาจะมีการนั่งแบบนี้อันนี้แต่อันนี้คือน่าจะเป็นรูปแบบของทิเบตอ่ะ อันนี้คืออาหารว่างนะครับผมอาหารว่างของจริงซึ่ง น่าจะว่างอยู่แหละตอนนี้ยังไม่เติม เดี๋ยว อันนี้ก็ว่าอันนี้ไม่ว่างมันมีถุง อ๋ออันนี้เป็นขนมปังทุกคนเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาเติมให้แล้วก็มีชากาแฟให้เรากิน แบบโอเคอยู่เลยนะนี่ครับผมเพื่อนคนไทยที่เราเจอกันเมื่อกี้ สวัสดีครับนี่เฮ้ยนี่ บังเอิญมากเลย เราไม่ได้นัดกันมาก่อนใช่
กันมาใช่ครับเพิ่งมาเจอกันที่เลเลย
แล้ว มาเจอกันที่เละเลยใช่
ใช่
แล้วมาจากไหนเนี่ยก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้อยู่ที่พาราณสีแล้วก็
เรียนอยู่พาราณสีใช่
ใช่แล้วก็มา vacation อยู่ที่ดารัมสลาฮิมาจัลประเดช
อยู่ดารัมชาลาไปดารัมชาลามาแล้วด้วยบนยอดเขาอะนะ
ใช่ไปปีนเขาตีอูนมา
เฮ้ย สาย trekking ของจริงคือไปมาหลายที่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมถามชื่อยัง
ถามแล้วชื่ออุ้มนะคะเป็น
มาจากไหนเนี่ยสำเนียงแบบเหมือนออกทางภาคเหนือปะเนี่ย
ใช่เป็นคนภาคเหนือครับ
อู้เหนือน่ะ
อู้เมืองได้ครับแล้วก็มาเรียนอยู่ที่อินเดียครับได้ทุนรัฐบาลอินเดียมาเรียนอยู่ที่อินเดีย
โอ้ย ทุน ICCR เนี่ยโอ้ยเป็นทุน
ใช่ทุน ICCR
เนี่ยเด็กทุน ICCR เยอะเลยนะที่มาจาก
อืม
แล้วเนี่ยตั้งใจจะอยู่ปังกองกี่คืนครับผม
น่าจะ2 คืนนะครับแล้ว
เป็นไงปังกองเฟี้ยวปะตะกี้ที่เห็นตลอดทาง
นะครับ วิวสวยมากครับคุ้มครับคุ้มค่ากับการเดินทางมา
คุ้มค่าใช่ไหม
ใช่
แนะนำเลยนะแบบถ้าเกิดว่าใครอยากมานี่มาไม่ยากใช่จริง
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็สามารถไปดูรอบรถบัสที่เล bus stand ได้แล้วก็มาที่นี่
ๆเฮ้ยเอาจริงรถบัสมันถูกมากเลยนะแค่ 300
ใช่ถูกเพราะว่าถ้าเราไปแชร์แท็กซี่อะราคาค่อนข้างจะเกินประมาณ8-9
300
เท่าอยู่ น่าจะ
ประมาณเท่าไหร่ได้
เท่าที่เคยถามนะถ้าเรามาแท็กซี่อย่างเงี้ยแต่คือเขาก็จะ include ทุกอย่างเลยก็ประมาณ8,000 รูปี
8,000รูปีใช่
แต่ที่เรามาก็
เรามา350รูปีเองนะ
350 รูปี
แล้วก็ค่าห้องบวกค่าห้องคนละ
ใช่
600 700
แล้วก็มีใบ permit อีกคนละ600ใช่ไหมก็ตกก็คือ
อืม พันสองพัน
ค่าเดินทางกับค่าใบก็1,000กับค่าที่พักก็อีก1,000เงี้ยก็คุ้มสองพัน
2,000เออ
สองพันมาเอง ดีกว่าถ้าเราจ่ายทัวร์จ่ายเป็นแชร์แท็กซี่ก็จะคนละ8,000อะไรเงี้ย
road trip ก็คือแนะนำให้มาแท็กซี่ถ้าเกิดว่าเรามาแบบไม่ได้มากันหลายคนใช่ไหม
มันก็จะโหด ใช่ ใช่ใช่
อืม โอเคครับผมขอบคุณมาก
บายบายครับ
ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3:35นะ มันยังไม่ถึง อาหารมื้อเย็น แต่ผมหิวมากหิวโคตรเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินหาร้านอาหารกันดีกว่าทุกคน น่าจะมีแหละร้านอาหารสักร้านนึง แดดส่องมาร้อนมากเลย เดี๋ยวไปดูร้านนี้ดีกว่า ผมเดินขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ เดินขึ้นมาจากข้างล่าง เดินขึ้นเพื่อมาที่เนี่ย เนี่ยมันจะมีร้านอาหารแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหม ผมอยากกินตุ๊ปป้า โอ้ย ตุ๊ปป้าตุ๊ปป้า บิรยานีบิรยานี บิรยานีนี่ ทีเก ไปดูร้านหนึ่งไหมเขามีแค่ bun ออมเล็ตอะเป็นขนมปังทอดกับไข่อะไรเงี้ย แต่ผมอยากกินเป็นอะไรที่มันแบบเป็นคาร์โบไฮเดรตอะช่วยให้ร่างกายมันฟื้นหน่อย ผมเมารถอะตะกี้ทุกคนเดี๋ยวดูร้านนี้ดีกว่าไหนข้างหน้ากินดูกันเนี่ย restaurant เนี่ยนะ ตุ๊ปไป ตุ๊บ ฮะ ไหนมีเลยเหมือนเดิมทุกคน ร้านนี้มีแค่ขนมปัง ขนมปังแล้วก็ไข่ทอดอะไรเงี้ย ผมอยากกินไอ้นี่ หากินที่ไหนได้บ้างวะไปมาไปมาไปมาเจอญาติอัสสลามุอะลัยกุมครับผมทำอะไรกุม นามาบา
Bayo.
บายโย
Pak yo.
จะ อ๋อนี่ญาติไปมาเหรอ
Dia orang kata ada 1,000, 1,000.
Seribu eh?
1,000.
เงิน seribu berapa เนี่ยญาติไปมาตะเกียลุงตะเกียเขาบอกว่าเขาขับรถคันนี้มาทุกคนสองคนใช่เท่าไหร่นะค่าเช่า 1,700 รู 800 บาทปะคนดูเฟี้ยวนะ Royal Enfield 350 รถมันไม่ได้หนัก เฮ้ย รถมันเบานะเว้ย ผมว่าผมขับได้ว่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นุบล่าว่าเราจะเอารถไหนทุกคน อันนี้คนอินโด คนอินโดใช่ตะกี้
เจอกันที่เละ
อินโด มาเลเหรอ มาเลเซีย อ๋อ คนมาเลเซียเขาขับกันมา เขาเช่ารถมา 5 วันเพื่อที่จะมาขับไอเนี่ย เพื่อที่จะมาขับในเที่ยวในลัดดาร์กทุกคน 5 วันวันละ 1,500 ใช่
เจ็ด
วันละ 1,700 ก็ 8,000 รู 8,000 ประมาณนั้นแหละวันละ 1,700 ทุกคน โอ้ยเฟี้ยวว่ะ ผมอยากทำแบบนี้กับคู่ชีวิตผมบ้างไง
ผมอยากทำแบบนี้กับคู่ชีวิตผมบ้างไง
คือในที่สุดเราก็มาจบกันด้วยแบบโอมเลตใช่ไหมขนมปังชุบไข่ เพราะว่าในที่นี้มันหาอะไรกินไม่ได้แล้วฝั่งนี้ ถ้าจะไปแบบหากินแพะมาดันดูบ้าอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปอีก 5 กิโล ซึ่งพวกเราน่าจะไม่ไหวแล้วเดินทางกันมาตั้งเกือบ 200 กิโลแล้วสำหรับวิดีโอนี้นะการเดินทางมาจากเละมาถึงแปงกองอ่ะทุกคน 200 กิโลแบบมันทรหดมากสำหรับผม เพราะว่าเมารถด้วยไง ถ้าคนอื่นเขาเมารถเขาชิวๆไง คนนี้พี่แกคนเนี้ยเขาชิวไงใช่ไหมดูท่ากิน สาวตู้เนื้อสำหรับวันนี้ขอจากลาไปด้วยกับแต่เพียงกับบันโอมเลตใช่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีครับ
ขนมปังดีอยู่นะ
อยู่ที่เลยได้ไหม